เป็นหนุ่มที่มีงานชุกอยู่ตลอดเวลาค่ะ แต่หนุ่มอนันดาก็ยังขอเจียดเวลาหันมาจับธุรกิจเป็นของตัวเองกับธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ที่เรียกว่าเป็นสไตล์ที่ไม่เหมือนใครแน่นอน งานเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าได้กำลังใจดีจากสาวเหนือหรือเปล่านะคะ
เฟอร์นิเจอร์ของผมเนี่ยผมพยายามจะทำให้มันเป็น ไอ้พวกดีไซเนอร์หลายคนคงแบบ ไม่ค่อยเห็นด้วยกับผมนะ แต่ว่าผมมาด้วย form over function ผมเอา form ก่อน function เฟอร์นิเจอร์ส่วนมากสมัยนี้มันก็คือฟังก์ชันก่อน แต่ว่าผมชอบ ความวิจิตรของกาลเวลา ผมชอบความวิจิตรของ วัฒนธรรมอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าใน งานเฟอร์นิเจอร์สมัยนี้มันไม่ค่อยมีก็เลยรูปแบบของเฟอร์นิเจอร์เราเนี่ย จะดึงความวิจิตรของเฟอร์นิเจอร์ยุค พวกยุคหลุยพวกยุค colonial ที่มันไม่ค่อยได้ใช้เหตุผลของ ฟังก์ชันสักเท่าไหร่ แรงบันดาลใจมาจาก วัฒนธรรมจากศาสนา มันงานมันก็จะวิจิตรเป็นพิเศษ คราวนี้งานพวกนี้ผมพยายามจะมาผสมกับงาน modern ก็คือเก้าอี้พวกนี้ผสมกับงาน modern จะมีงานเหล็กงานทองเหลือง มีกลไกเหมือนแบบพวกกลไกที่มันอยู่ในนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยฮะผมยังผสมกับตัวเฟอร์นิเจอร์ซึ่ง ยังไม่เสร็จครับ เร็วๆนี้ <laughs> ครับมันไม่ได้แบบเป็นตัวเป็นตนอะไรขนาดนั้นหรอกครับ ก็คือ ก็ปกติฮะก็ไม่ได้ขาดแคลนแล้วก็ไม่ได้ ทะเยอทะยานหาหรืออะไรเงี้ยฮะ ค่อยๆดูๆไปครับผมไม่ได้รีบผูกมัดอะไรกับใครอยู่แล้วฮะ ก็ happy มีความสุขครับเพราะว่าโฟกัสของผมมันอยู่จุดอื่น ๆด้วยฮะเรื่องของครอบครัวเรื่องของงานเอง ก็ happy ที่ผมเริ่มโตและเริ่มตัดสินใจในบทบาทที่ผมอยากจะเล่นได้มากขึ้นหรืออะไรเงี้ยก็คือเลยก็อยากโฟกัสกับตรงนี้มากกว่า